สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมในหัวข้อปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือสืบค้นข้อมูลวิเคราะห์ และอธิบายผลของการหมุนเวียนอากาศและน้ำผิวหน้ามหาสมุทรที่มีต่อภูมิอากาศลมฟ้าอากาศสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ ยังจำได้ไหมคะกิจกรรมที่แล้วเราให้นักเรียนได้ดูแผนภาพนี้กัน แต่วันนี้ค่ะครูจะตัดตอนมาแค่เฉพาะส่วนที่ครูทำกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเอาไว้นะคะบริเวณนั้นจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งในสภาวะปกติเนี่ยสภาพลมฟ้าอากาศของ ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อไปนี้ค่ะครูจะเรียก บริเวณ ในภาพนะคะในกรอบสีแดงตรงนี้จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกประเทศไทยเราก็ด้วยเช่นกันนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็คือ ฝั่ง มหาสมุทรแปซิฟิกในฝั่งตะวันออกนะคะก็จะอยู่ทางนี้ ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยมีลักษณะ ลมฟ้าอากาศที่แตกต่างกันนะคะ ในสภาวะปกติค่ะนักเรียนสังเกตดูที่ลมค้านะคะ เส้นของลูกศรชี้ไปแทบจะขนานกับเส้นศูนย์สูตรเลยยิ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรลมค้าก็จะแทบจะขนานไปเลยนะครูก็เลยใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศรตรงๆเนาะอ่ะคราวนี้ค่ะในภาวะปกติน้ำด้านล่างค่ะจะมีการยกตัวขึ้นมา ซึ่งน้ำด้านล่างเนี่ยจะน้ำชั้นล่าง ของมหาสมุทรเนี่ยจะเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำยกตัวขึ้นมา ส่วนน้ำผิวหน้ามหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยจะถูกลมค้าพัดไปจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกทำให้ฝั่งตะวันตกเนี่ย มี ฝนเกิดขึ้นนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้ค่ะผลกระทบจากความแปรปรวนของลมค้าเราจะมาดูกันซิว่า ถ้าเกิดว่าลมค้าไม่ได้เป็นไปแบบเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เป็นไปแบบในสภาวะปกติมีความแปรปรวนเกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นตามมานะคะ สำหรับจุดประสงค์การทำกิจกรรมค่ะก็เพื่อสืบค้นอธิบายผลกระทบจากความแปรปรวนของลมค้าที่มีต่อลมฟ้าอากาศสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยครูจะมีอุปกรณ์ให้ค่ะก็คืออย่างแรกเลยเป็นเอกสารที่นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จากใน Classroom นะคะเอกสารข้อมูลผลกระทบจากความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบหนึ่งและสองอย่าลืมดาวน์โหลดก่อนนะคะ อย่างที่สองก็คือนักเรียนจะได้แผนที่โลกสำหรับระบุผลกระทบรูปแบบที่หนึ่งและสองสังเกตด้านล่างจะมีจุดสีๆไว้ให้นะคะครูทำสีและก็ขนาดที่เหมาะสมไว้ให้แล้วเดี๋ยวเด็กๆก็ระบายสีตามนั้นเนาะ สำหรับอุปกรณ์ต่อไปค่ะครูจะมีไฟล์ภาพชุดแผนภาพลมค้าในภาวะปกติ ความแปรปรวนลมค้ารูปแบบ A และความแปรปรวนรูปรูปแบบ B ให้นักเรียนไปด้วยนะคะ ต่อไปสิ่งที่นักเรียนอาจจะต้องเตรียมเองค่ะ ก็คือเด็กๆจะต้องเตรียมสี ใช้เป็นสีเมจิก สีไม้ สีเทียน เอาแบบที่หนูถนัดนะคะ ที่หนูมีที่บ้านตอนนี้นะคะ และแผนที่โลกสำหรับอ้างอิงตำแหน่ง วิธีการทำกิจกรรมค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆเนี่ยศึกษาข้อมูลผลกระทบ ซึ่งครู ได้จัดเรียงไว้ให้อยู่ในรูปของตาราง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถ นำศึกษาข้อมูลแล้วก็นำไปเขียนระบุในแผนที่ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยระบุ บริเวณที่ได้รับผลกระทบรูปแบบหนึ่งลงบนแผนที่โลกแผนที่หนึ่ง รูปแบบที่สองก็ให้นักเรียนวงกลมลงในแผนที่โลกแผนที่สองนะคะ ใช้วงกลมเป็นสี โดยสีที่ใช้เนี่ยแต่ละสีจะมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนอ่านให้ดีๆนะ ว่าสีไหนใช้แทนอะไรนะคะ แล้วพอนักเรียนลงสีในแผนที่ทั้งแผนที่หนึ่งแผนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนเนี่ยมาจับคู่ แผนภาพความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A และรูปแบบ B กัน แล้วก็ค่อยมาสรุปความสัมพันธ์ค่ะ เอาล่ะค่ะ อย่าลืมนะว่าเด็กๆก็จะต้อง บันทึกผลการทำกิจกรรม ตอบคำถามท้ายกิจกรรม แล้วก็สรุปผลการทำกิจกรรมด้วยตัวเองย้ำนะคะ อย่าเพิ่งเปิดดูเฉลย อย่าเพิ่งไปเปิดดูนะคำหาคำตอบในหนังสือในอินเทอร์เน็ต ลองทำด้วยตัวเองก่อนค่ะ ลองกดหยุด หยุดคลิป ลงมือทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้วก็กดเปิดคลิปต่อนะคะ คราวนี้มาดูเฉลยกัน นี่ค่ะ ผลกระทบรูปแบบที่หนึ่ง เด็กๆ พอลง ระบายสีวงกลมแล้วได้เป็นแบบนี้ไหมนะ มาดูกันค่ะ โฟกัสเฉพาะบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็คือฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เราจะพบจุดๆสีอะไรมากเป็นพิเศษเอ่ย แล้วมันแปลว่าอะไร แล้วพอไปดูทางฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ นักเรียนสังเกตจุดที่พบเยอะนะคะ ก็คือจุดสี ฟ้ากับจุดสีเขียว แสดงว่า ในผลกระทบรูปแบบที่หนึ่งเนี่ย มันจะส่งผลต่อฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ก็คือจะทำให้บริเวณฝั่งตะวันตกเนี่ยมีลักษณะก็คือแห้งแล้งฝนน้อยกว่าปกติ แล้วก็มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติด้วย ส่วนฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยจะมีฝนมากหรือว่าน้ำท่วมผลผลิตทางการเกษตรก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คราวนี้ไปดูแผนที่สองค่ะ ในแผนที่ที่สอง ลงข้อมูลผลกระทบรูปแบบที่สองลงไปแล้ว สีของนักเรียนได้ออกมาเป็นเหมือนของครูไหม ที่ฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ นักเรียนจะพบจุดๆสี ฟ้ากับสีม่วงเยอะหน่อย แสดงให้เห็นว่าบริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยจะมีฝนมากน้ำท่วม รวมถึงจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติด้วย แต่พอไปดูที่ฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ตรงกันข้ามเลยนักเรียนจะพบสีออกน้ำตาลกับเหลือง แสดงให้เห็นว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีความแห้งแล้งหรือว่าฝนน้อยกว่าปกติ และส่งผลทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงด้วยเนาะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ นี่จับคู่ได้แบบนี้ไหมนะ ผลกระทบรูปแบบที่หนึ่งก็เอาไปจับคู่กับความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A เห็นไหมคะ ทั้งสองฝั่งมีความเหมือนกันนะ ที่ฝั่งตะวันตก พบสีน้ำตาล แห้งแล้ง ฝนน้อย อุณหภูมิสูง สัมพันธ์กับภาพด้านล่างนะคะ ความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A ส่วนฝั่งตะวันออกค่ะ พบสีเหลือง เอ่อ ขออภัยค่ะ พบสีฟ้าอยู่เยอะ ฝนตกเยอะ เห็นไหมคะ ส่วนผลกระทบรูปแบบที่สองค่ะ เด็กๆก็เอาไปจับคู่กับความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ B สังเกตนะ ที่ฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก เด็กๆจะพบ สีฟ้า สีเขียวอยู่เยอะ สีฟ้าอยู่เยอะก็แปลว่ามีฝนมากนะคะ หรือว่าน้ำท่วม ส่วนฝั่งตะวันออกค่ะ มีสีน้ำตาลอยู่เยอะหน่อย ก็จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีลมฟ้าอากาศที่ เป็นอุณหภูมิแห้งแล้ง สีน้ำตาลแห้งแล้งเนาะ ผลกระทบรูปแบบที่สองก็จับคู่กับความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ B คราวนี้ไปดูเฉลยคำถามท้ายกิจกรรมกันค่ะ คำถามมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ข้อ เรามาไล่ไปทีละข้อเลยเนาะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ ความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A ความเร็วของลมค้าเปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะปกติอย่างไร คำตอบก็คือลมค้าอ่อนกำลังกว่าปกติค่ะ สังเกตจากอันนี้เลยค่ะ นี่สัญลักษณ์นะคะ ด้านซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ ซ้ายมือตรงนี้ จะเห็นได้ว่า สัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างยาว ค่อนข้างยาวนะ ส่วนด้านนี้จะสั้นลง เกิดอะไรขึ้นกับความแปรปรวนของลมค้าในรูปแบบ A ที่เกิดขึ้น ลูกศรที่สั้นลงก็คือลมค้าเนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงกว่าปกตินะคะ ในคำถามข้อที่สองค่ะ ความแปรปรวนของลมค้าในรูปแบบ A ส่งผลต่ออุณหภูมิน้ำผิวหน้ามหาสมุทรอย่างไร และเหตุใดถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะ เราก็ไปดูภาพนี้กันเนาะ เมื่อเกิดความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A เกิดขึ้น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพอลมค้าอ่อนกำลังลง น้ำผิวหน้ามหาสมุทรแทนที่ จะพัดไปทางฝั่งตะวันตกได้ดีนะคะ แต่ปรากฏว่า มันไม่ไป มันยังคง น้ำผิวหน้ามหาสมุทรซึ่งมีอุณหภูมิสูงเนี่ย ไม่สามารถที่จะยังเคลื่อนที่ไม่ได้ดีเพราะลมอ่อนกำลังลงนะ ก็เลยยังคงอยู่ที่บริเวณฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ นี่ให้ดูตรงนี้นะ ลมค้าอ่อนกำลังลง น้ำผิวหน้ามหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูง ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปทางฝั่งตะวันตกได้ ต่อไปในคำถามข้อที่สามค่ะ ในช่วงที่เกิดความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A ส่งผลให้เกิดผลกระทบรูปแบบใด และพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ทั้งสองฝั่งได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เวลาเขียนตอบนึกไม่ค่อยออกนะ ก็ต้องย้อนไปดูภาพนะคะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ ความแปรปรวนของลมค้าในรูปแบบ B ความเร็วความเร็วลมค้าเปลี่ยนไปยังไง เราก็มาดูจากภาพนะคะ จะเห็นได้ว่า ในรูปแบบ B เนี่ย เส้นลมค้าเนี่ยจะยาวกว่าปกติ ก็คือมันจะมีลมที่แรงกว่าในสภาวะปกตินะคะ แล้วความแปรปรวนของลมค้าในรูปแบบ B ส่งผลต่ออุณหภูมิน้ำผิวหน้ามหาสมุทรอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น รูปแบบ B ทำให้น้ำผิวหน้ามหาสมุทรเป็นยังไงนะ ไปดูภาพดีกว่า เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ในสภาวะปกตินะคะ น้ำผิวหน้ามหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงจะเคลื่อนที่ไปทาง ฝั่ง ตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก แต่พอเคลื่อนที่ไปได้ ตามปกติก็เคลื่อนที่ไปนะ แต่พอลมค้าแรงขึ้น เคลื่อนที่ไปได้เยอะเลย นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ ในสภาวะปกติไปแค่นี้ แต่พอลมแรงขึ้นไปเยอะเลย สีแดงๆตรงนี้กว้างขึ้น น้ำที่มีอุณหภูมิสูงอยู่ทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเยอะขึ้น น้ำที่อยู่ด้านล่างก็เกิดการยกตัวขึ้นมา นี่นะคะ น้ำด้านล่างซึ่งเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำ ก็ยกตัวมาขึ้นข้างบนได้มากขึ้น พอน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำยกตัวขึ้นมา ก็ทำให้เกิดการถ่ายโอนพลังงาน น้ำบริเวณนั้นก็ อุณหภูมิต่ำ อากาศบริเวณนั้นก็อุณหภูมิต่ำลงด้วยนะคะ แห้งแล้ง ทำให้เกิดความแห้งแล้ง คำถามข้อต่อไปค่ะ ในช่วงที่เกิดความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A เอ่อ รูปแบบ B ส่งผลให้เกิดผลกระทบรูปแบบใด และพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เด็กๆก็ตอบถูกแน่นอนนะนะครูเชื่อ เกิดผลกระทบรูปแบบที่สอง โดยพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกเกิดความแห้งแล้ง หรือฝนน้อยกว่าปกติ ก็ดูจากที่นักเรียนทำงานระบายสีวงกลมไปนะคะ และพื้นที่ชายฝั่งตะวันตกมีฝนมากหรือน้ำท่วมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็สังเกตได้จากจุดสีฟ้าๆที่ขึ้นมาเยอะนะคะ คำถามข้อที่เจ็ดค่ะ พื้นที่อื่นๆที่ อยู่นอกเขตอิทธิพลของลมค้าในมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับอิทธิพลจากความแปรปรวนนี้หรือไม่ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นักเรียนลองย้อนไปดูนะ จะมี ในแผนที่ของนักเรียนบางจุดก็ไปโผล่อยู่นอกเหนือ เขตอิทธิพลของลมค้าในมหาสมุทรแปซิฟิก ก็ยังมีจุดเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่ามันก็เชื่อมโยงกันไปหมดนะ ได้รับผลกระทบไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายสรุปผลการทำกิจกรรมค่ะ เราก็จะได้ว่า ความแปรปรวนของลมค้าส่งผลต่อลมฟ้าอากาศโดยรอบมหาสมุทรแปซิฟิกและบริเวณที่ห่างไกลออกไปนะคะ ในช่วงที่ลมค้าอ่อนกำลังลงหรือว่าพัดเบากว่าปกติ ชายฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกจะเกิดความแห้งแล้งเป็นส่วนใหญ่ ส่วนชายฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก จะเกิดฝนมาก และในช่วงที่ลมค้ากำลังแรงมากกว่าปกติ ฝั่งตะวันตก ก็จะมีฝนมาก ส่วนฝั่งตะวันออกก็จะเกิดความแห้งแล้งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ครูอยากให้นักเรียนดูอันนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ ไอ ความแปรปรวนของลมค้าเนี่ย อย่างความแปรปรวนของลมค้าในรูปแบบ A นักเรียนลองดูนะคะ ประเทศไทยเราอยู่ฝั่งตะวัน ตกของมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่บ้านเราอยู่ฝั่งนี้ พอลมค้า อ่อนกำลังลง บ้านเราก็จะเกิดความ แห้งแล้ง ฝนน้อย จะสอดคล้องกับ ปรากฏการณ์เอลนีโญหรือลานีญาค่ะ ลองคิดดูสิ อืม เราเรียก เอลนีโญนะคะ ความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ A จะสอดคล้องกับ เอลนีโญ ซึ่งเอลนีโญเนี่ยจะทำให้บ้านเราเนี่ยนะมีอุณหภูมิ สูงกว่าปกติ มีอากาศแห้งแล้ง ตรงกันข้ามถ้าเป็นฝั่ง ตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก เขาก็จะมีฝนเยอะหรือว่ามีน้ำท่วมนะคะ ฝั่งตะวันออก มีฝนเยอะเลย น้ำท่วม คู่ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นความแปรปรวนของลมค้ารูปแบบ B จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ลานีญา ซึ่งลานีญาเนี่ยค่ะก็จะส่งผล ทำให้ ประเทศไทยซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย มีน้ำท่วมฝนตกเยอะ กลับกันก็จะทำให้ ฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ มีความแห้งแล้งอุณหภูมิสูงกว่าปกติ มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นในเมืองไทยกันค่ะ เมื่อกี้นี้เรามองในมุมมองของฝั่งตะวันออกกับตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วพอเป็นประเทศไทย เราจะพบว่า ปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยมีปริมาณฝนต่ำกว่าปกติ แล้วก็มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ส่วนลานีญาเนี่ยจะทำให้ปริมาณฝนมากกว่าปกติ และอุณหภูมิต่ำกว่าปกตินะคะ นี่ค่ะ แผนที่นะ เมื่อสักครู่นี้เป็นผลกระทบรูปแบบหนึ่งและรูปแบบสอง ตอนนี้ครูเปลี่ยนเป็นผลกระทบในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญและ เอลนีโญจะทำให้ ฝั่ง ตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ฝนตกหนักน้ำท่วม แต่ฝั่งตะวัน ตกจะแห้งแล้งนะคะ อุณหภูมิสูง และ แต่พอมีน้ำท่วมก็มีข้อดีไม่ใช่ว่าจะแย่ไปซะหมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรในบางพื้นที่เนี่ยมีมากกว่าปกติ สรุปค่ะ ก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เกิดจากการหมุนเวียนของอากาศและการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ก็คือลมค้า เกิดจากความแปรปรวนของลมค้านะคะ ปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมโดยรอบมหาสมุทรโดยรอบของมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นยังส่งผลกระทบไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปด้วยนะคะ เรียนรู้เข้าใจแล้วก็ต้องปรับตัวนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมส่งงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ